สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Son Game วันนี้เรามาเล่นเกม Merga Plant กันนะครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับถ้าพบกันแล้ว ก็มาดูกันเลย วันนี้ผมมาเล่นเกม Merga Plant นะ ผมเห็นมันเป็นแบบคล้ายๆแนว Plant versus. ซอมบี้ ผมก็เลยดองดาวน์โหลดมาดู ก็สนุกอยู่นะ นี่ ปลูกต้นไม้ไปผสมกันไป ปลูกขึ้นมาอีกผสมเข้าไปอีก ปลูกขึ้นมาอีกผสมเข้าไปอีกผสมเข้าไปอีกเฮ้ยเจอบอสเจอบอสอะไรกันครับนี่ เฮ้ยเจอบอสอ่ะเอ้ยอะไรกันครับนี่ เจอบอสอ่ะไม่กลัวหรอกอือแตงโม เออไม่มีตังค์เหลือเยอะ นี่อะไรอ่ะ Fairy Bonus ใช้สามเพชรเองเหรอไม่เอาแล้วกัน เฮ้ยได้เลเวลสองมาอ้าวฮะ yes ได้มาหนึ่งพันเหรียญ เดี๋ยวได้กุญแจมาหนึ่งเหรียญครับ ยิงไปยิงไป อึชอึช อ่าฮะซื้อมาได้แล้วหนึ่งอัน ผสมไปผสมไป ตัวอะไรตัวอะไรนี่ นี่มันตัวอะไรกัน ซอมบี้นั้นขุดแน่เลย นางฟ้ามีอะไรมาให้หรือเปล่า พืชเหรออ่ะ ยอมชี้ไปเยอะเกินนะ ซื้อไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปผสมเข้าไปผสมเข้าไปผสมเข้าไป ผสมเข้าไปอีก เลเวลเจ็ดทานตะวัน ซื้อไอ้นี่มาไอ้นี่มาเอาไม่ไม่มีพื้นที่เพียงพอแล้ว ซื้อไอ้นี่มา ซื้อพื้นที่ไปอีกหนึ่งที่ไปโอ้ยผิดอัน ต้องซื้อเงินเหรียญเหรียญเหรียญในเกม อ้าว มีภารกิจรายวันด้วยครับได้ ได้พลอยมาห้าเม็ดอ่ะซื้ออันนี้ไป ตรงนี้มาผสม อ่าแม่นางฟ้ามีอะไรให้อีกไม่เอาแล้ว ไม่คุ้มอ่ะ อิชยิงไปซื้อมาอีกหนึ่งตัวเอ้าเจอบอสดิครับ เลเวลสองผสมผสมผสมดิ ร้อยผสมเรียบร้อย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปติด critical ยิงเข้าไป damage นั้นนั้น ป่วงเรียบร้อยไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ yes ชนะไปหนึ่ง wave แล้วเอากดเคลมไป Angry Boot ฟรี ขายนี้ไปนะครับ ซื้อไอ้นี่มาครับผสมไปผสมไป ผสมไป ผสมไปกลายเป็น เอิมตัวอะไรนี่ ในแพนวซอมบี้ผมไม่รู้จักนะตัวนี้ มันไม่ไม่รู้ด้วยว่าตัวอะไร ไม่คุ้นเลยอ่ะ เออยิงไป ยิงไป โหติด critical รัวๆเลยครับ ผสมไปอีก ผสมไปอีก เออติด critical ไป จังหวะนี้โคตรรวยเลย อืมตายอย่างไวครับ เอ๊ะอันนี้มา มีอะไรหรือเปล่าเอ้ย ยอมเอาก็ได้ ผมยอมเอาก็ได้ จะได้อัพเป็นเลเวลอื่นๆไวๆขึ้น ซื้อนี้มา เลเวลสองผสมกันเป็นเลเวลสาม เลเวลสี่ ที่ยังขาดอยู่อ่ะยิงเข้าไป ไอตัวนี้ damage สี่ร้อยไม่ใช่ ผิดตัวแล้ว Plant Store คืออะไรกันหนา อ๋อเอาไว้ซื้อต้นพืชต่างๆนี่เอง โอเคกด ไม่ ไม่กดหรอกนะ โอ้โหโอ้โหบอส แข็งแกร่งเกินเทียมทาน ไปเลย อย่า ยอม เมื่อกี้ผมกดอะไรไปอ่ะเออนั่นดิ เกี้กดอะไรไปอ่ะไม่ทันดูเลย ไม่ทันดู กี้เจอโฆษณาเฉยเลย ผสมไปแล้วตัวอะไรมา เออมัน ตัวอะไรไม่รู้ครับหนักกว่าเดิมอีกครับ ไม่รู้หนักกว่าเดิมอีก นี่มันบอสอะไรกัน ไม่ซื้อหรอกรอบนี้นะฮะฉันฉลาดแล้ว ใส่เข้าไปเออฮะเลเวลสาม เดินมานี่ยิงเข้าไป ช่วยกันยิงช่วยกันยิงผสมไปอีกผสมไปอีก ตังไม่พออีกไม่เป็นไร สองตัวก็สู้ไหว ได้เลเวลสามมาเพิ่มยิงเข้าไปโป่งโป่ง ตายบอสน่าจะมาแล้วมั้งอ้อไม่ เดี๋ยวมี wave สี่ wave สี่ อือหือมันทุยทุยทุย เกลียดเลยเอ๊ะซื้อมาได้เลเวลสามมาอีกตัวหนึ่งช่วยกันยิงเข้าไปเอ๊ะมันยิงออกมาเป็นลูกหลามเนี่ยไอตัว มันคล้ายๆตัวอะไรอะไอที่มัน มันมองเออ ยังเป็น ยังแพงอยู่ไม่เป็นไร เลเวลสามมา ผสมเข้าไปเป็นแตงโม แตงโม ยิงเข้าไปโอ้โหสองนัดตายหมดทุกตัวตอนเนี้ย ก็คือโหดจัดสองนัดตายสามนัด บอสมาก็ไม่หวั่น ผสมเข้าไปอีก นี่บอสหรืออะไรครับนี่เออตายไปซะ มาบอส เมื่อกี้แค่ลองบอส อุ้ยบอสถึกนะรอบนี้ โคตรถึกเลย ไม่ติดตันด้วยบอสนี้ ไม่ไหวไหมไหวไหม เฮ้ยออกมาแล้ว สมไป yes ชนะไปอีกหนึ่งตา เคลมอ่ะอ่ะซื้ออันนี้เป็นหนึ่งตัว เฮ้ยผิดอัน อันนี้ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้ว อุ้ย ไอ้ตู้กันอย่างเมามันเกินไปแล้ว ตัวอะไรมาน่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วต้องแบบนี้ ย้ายฝั่งชั่วคราวครับ แล้วก็ยิงยิงเข้าไปช่วยกันยิงเข้าไป ซื้อมาหนึ่งกดไปอีกหนึ่งกดไปอีกหนึ่ง ย้ายมาอยู่ด้านหน้าให้หมด ก็ช่วยกันยิง แล้วก็ยิง โหไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงเลย ร่วงมาหมดละ เอ้ยโอ้ยตัวนี้ถึกจัง นี่ขนาดยังไม่ถึงบอสแล้วเนี่ยอ่ะกดมา ใส่ไปเลเวลห้าเลเวลห้า Open now Claim เอาเป็นตัวอะไรดี สองเอเอาไป จัดก็จัด ไป ช่วยกันตัวอะไรเนี่ย โอ้ damage ทีละพันห้า โอเคตายไปตายไป ใส่ว่าใส่ลงไป โอ้โหได้แต่ตัวเลเวลสาม drop มาจากฟ้าเดี๋ยวผมไม่เห็นศัตรูเลย มันรีบตายอะไรกันไวเกิน รีบตายกันเกินไปแล้ว อ่ะไปเลย เอ้ยไอตัวนี้มันเดินไม่ให้ผมเห็นหน้าเฉยเลย ตัวมันต้องโหดจัดๆอ่ะมาสี่ เลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลเจ็ด ช่วยกันยิงไปสองตัว เฮ้ยเฮ้ยบอสโหดไปโหดไปบอส ช่วยกันยิงช่วยกันยิง โป้งโป้ง ตายตายตายเออตายปลอย กดมา เป็นห้าอัน กดกล่องดูซิจะได้อะไรมา ได้พริกกับเพชรมา ไม่ครับไม่เอา ไม่เอา กด cancel ไปเฮ้ยมาเยอะจัง มาเยอะจัดเลยว่ะเฮ้ย รู้มาเยอะอย่างนี้ต้องโดนแตงโมคูณสอง แตงโม ทานตะวันไป ผสมไป สี่ออกมาหนึ่งตัว ช่วยกันยิงช่วยกันยิง โดน critical รัวๆ คลิเน้นๆได้ตัวเพิ่ม ให้ช่วยกันยิงเพิ่ม ไปตัวนักมวย เฮ้ยเฮ้ยเสร็จเกินเสร็จเกินนะเสร็จเกินนะ ช่วยกันยิงไว้ช่วยกันยิงไว้โดนโดนโดนเราตัน ร้อยตาย มาอีกหนึ่งตัวแตงโม ใส่ให้นี่ให้นี่ เอ้ยโหยังไม่ได้อ่ะ ลืมไปว่ามันเวลเก้า ช่วยกันยิงไปช่วยกันยิงไป โอ้ยโหดเกินโหดเกิน โอ้ยมันสู้ไม่ไหวอะต้องแองกี้บูทแล้วไหมล่ะ แองกี้บูทแล้วนะ ไม่งั้นสู้ไม่ไหว เอ้ยมาทักษะเสริมทักษะเสริม ทักษะเสริมก่อนกดทักษะเสริมกดบัฟโกงก่อนจ้าฮะ ไม่งั้นสู้ไม่ได้นะครับอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ มีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ เออไปซื้อตัวละครมาหนึ่งตัว วางไป เย้เฮ้เราจะได้ up level แล้ว up level up level ซะ ช่วยกันยิงกันไปก่อนช่วยกันยิงไปก่อน ช่วยกันยิงไปก่อน เออตาย บอสมาบอสมา อันนี้สองตัวอันนี้มาอีกหนึ่งตัวมา เฮ้ย อันนี้ดอกบัวเปล่านี่ ดอกบัวแล้วเจอดอกบัว กดซื้อทานตะวันไป ยิงติด stun ติด stun ติด slow ด้วย โหดแท้เหลาติด slow ติดทุกอย่าง อือหือติด slow รัวๆติด slow รัวๆ ultimate slow ล่วงไหมล่วงไหม เรียบร้อยตาย โอเคเก็บมา นี้ค่อยให้แล้วกันครับ ผมผมก็ชอบอยู่นะ ยิงไป ห้าทันตะวันมาเว้ย ต้องซื้อแตงโม ทำไมแตงโมมันรวมร่างกันไม่ได้ ยังไงรวมร่างกันแล้ว ขึ้นมาน้ำพ่วยด้วยไม่เข้าใจเป็นน้ำพ่วน ทำไมผมลากไม่ไปเลยอ่ะ ไม่ลากไม่ไปอ่ะ คืออะไรวะเนี่ยลากไม่ไปเฉย โอเคลากไปแล้วโอเคโอเค ตกใจหมดลากไม่ไป อืมใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอันนี้ดิ เย่ใส่เข้าไปสิเลเวลแปดมาเลย เอาให้สตันกันรัวๆเอาให้สตันกันทั่วหน้าครับ ไม่ให้เดินไปไหนทั้งสิ้นไม่ให้เดินไปไหนทั้งสิ้น ยิงยิงยิง เดี๋ยวนี้ยิงไม่ถึงต้องย้ายไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไม่ตายไม่ได้ไม่ได้ กลัวไม่ตายอย่างจริง เรียบร้อยตายไปซะ ซื้อตัวมาเพิ่ม แตงโม ใส่พลังเทพเจ้าแตงโมไป ผสมกันไป โอ้โหมาเต็มเลย กี้ผมลืมวางนั่นหน้าน่ะ อือหือมากันเต็มเลย มากันเต็มเปี่ยม แองกี้บูทหน่อย เรียบร้อยแองกี้บูทมา ยิงเข้าไปยิงเข้าไปไม่งั้นสู้ไม่ไหวยิงเข้าไป อืมคอมโบคอมจอย คอมโบคอมจอย เราไม่มีเหรียญไม่มีอะไรเลย เอ้ย โอเคกลับมาแล้วครับ แหลกไปชั่วครู่ โอเค วางไป วางไปผสมไป แตงโมมาอีกรอบหนึ่ง จังหวะนี้ก็ยิงกันไปยาวๆนะครับ ท่านผู้ชม มาไฟกันสักอีกเวปอนนะ มาเตมาดิ ไม่กลัวเยวยิงเข้าไป เฮ้ยบอสนี่มันมาอีกแล้วเว้ย แล้วมันโคตรจะถึกเลย อยากได้กล่องนะแต่ไม่มี ไม่มีเพชรเหลือแล้ว เฮ้ยมาแล้ว yes ตัวเพิ่ม yes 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 ยิงเข้าไป ยอมเสีย ผมหมดหมดหมดแล้วอะหมดทางเงี้ยวหมดทางเงี้ยว ไปกันไว้ก่อนไปกันแนวหน้าไว้ก่อน ไอ้บอสปาลูกบาสเหรอฮะ อย่างนี้ต้องสั่งสอนต้องสั่งสอน ถึกนักเหรอถึกนักเหรอต้องโดนสั่งสอน ถึกนักต้องโดนสั่งสอนสักหน่อย ให้รู้เลยไปใครเป็นใครอ่ะ ช่วยกันลุมยิงลุมตืบ ย้ายมาตรงนี้เออยิงเข้าไป ช่วยกันยิงกันเข้าไป รับรองล่วงแน่นอนสตันเรียบร้อยเขาสตัน โดนคิติคอน จะยังไงโดนลุมซะแบบนี้ไม่เหลือแน่นอน ยิงไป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  ตายซะ เปี้ยงเรียบร้อย กลับมาแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเค เยอะนะเยอะนะ แต่ซื้อมาอย่างแพงเลยเอ๊ะอะไรสโลว์กดใช้ฟรีด้วย ศัตรูสโลว์ด้วยดีครับดี ซื้อมา ผสมกันแตงโม ผสม ได้ตัวบ้าบอคอไก่มา ผสมทานตะวันไปนี่ไป นี่ลงมาโอเคตังหมดเรียบร้อย ยิงกันเข้าไปยิงกันเข้าไป ยิงกันเข้าไปยิงกันเข้าไป เกมนี้ผมว่าน่าจะไม่มีวันจบนะ ไอ้พวกซอมบี้บ้าบอขอไก่เนี่ยมีเยอะเฮ้ยตัวนี้โคตรถึกเลย ถึกยิ่งกว่าบอสอีกไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยถึกกว่าบอสอีกอะมันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตายแล้วจะตายแล้วจะแพ้ไหมเนี่ย อือหือ ไม่ไปอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ มันเลื่อนไม่ได้ได้โอเคครับตาย โอเคครับวันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายลาก่อนครับ